สวัสดีครับ นี่คือ insight News เล่าข่าวการเมือง จับตาอภินิหารการเมืองเดือด เดือนกรกฎาคมได้รับการคาดการณ์ว่าจะเป็นห้วงเวลาแห่งความร้อนแรงทางการเมือง หลังจากสสทุกพรรคเข้ารายงานตัวต่อ สำนักงานสภาผู้แทนราษฎรครบถ้วนทั้ง ห้าร้อย คน เริ่มจากรัฐพิธีเปิดประชุมรัฐสภา ครั้งแรกวันที่ สาม กรกฎาคม จากนั้นจะเปิดประชุมสภาผู้แทนราษฎรครั้งแรกอีกเช่นกัน เพื่อเลือกประธานสภาผู้แทนราษฎรหนึ่งคน และรองประธานสภาผู้แทนราษฎรอีกสองคนในวันที่ สี่ กรกฎาคม การเลือกประธานสภาเป็นกระจกบานแรก ที่สะท้อนถึงการจับมือร่วมกันของ แปด พรรคพันธมิตร ที่มีพรรคก้าวไกลเป็นแกนนำ ยังมีความเหนียวแน่นเหมือนเดิม เมื่อครั้งร่วมลงนาม เอ็ม โอ ยู จัดตั้งรัฐบาล เมื่อวันที่ ยี่สิบสอง พฤษภาคมที่ผ่านมาหรือไม่ อย่างไร การได้มาซึ่งประธานสภา ยังเป็นการส่งสัญญาณไปถึงการประชุมร่วมรัฐสภา สส สว เพื่อโหวตเลือกนายกรัฐมนตรี หลังจากนั้นอีกไม่นานด้วย นายพิธาลิ้มเจริญรัตน์หัวหน้าพรรคก้าวไกล จะได้เป็นนายกรัฐมนตรีหรือไม่ แน่นอนผลการเลือกตั้ง สิบสี่ ล้านคะแนนเสียงของพรรคก้าวไกล คือเจตจำนงของประชาชนที่บ่งชี้ไปทางนั้น ต้องการให้พิธาเป็นนายก ก้าวไกลเป็นแกนนำจัดตั้งรัฐบาล แต่ในสถานการณ์ความเป็นจริง นักวิเคราะห์การเมือง แทบร้อยทั้งร้อยเห็นตรงกัน นายกคนที่ สามสิบ จะชื่อพิธาหรือไม่ ยังเป็นเรื่อง ห้าสิบห้าสิบ และโอกาสอาจจะลดน้อยลงไปถึงระดับ เจ็ดสิบสามสิบ ด้วยซ้ำ หากประเมินจากอุปสรรคขวากหนามต่างๆ ทั้งเรื่องหุ้นสื่อ มาตรา หนึ่งร้อยสิบสอง ทรัพย์สินที่ดิน แม้กระทั่งเรื่องแบ่งแยกดินแดน ก็ยังถูกนำมาโยง ที่สำคัญสวกลุ่มใหญ่ก็ยังปักหลักมั่น ชนิดหัวเด็ดตีนขาด ก็ไม่มีทางโหวตให้พิธาเป็นนายก แถมสวบางคนยังปล่อยข่าวเขย่าขวัญ เรื่องซื้อสสงูเห่า หัวละ หนึ่งร้อย ล้านบาท เป้า หกสิบ ตัวรวมเป็นเงิน หกพัน ล้านบาท เพื่อพลิกขั้วเปลี่ยนข้าง พรรคชนะเลือกตั้งไม่ได้ตั้งรัฐบาล พรรคแพ้จะได้ตั้งแทน สสงูเห่ามีมาทุกยุคทุกสมัย แต่อย่างมากก็ใช้วิธีทยอยซื้อครั้งละ สี่ถึงห้า ตัว แล้วแต่สถานการณ์ความจำเป็นขณะนั้น แต่ถ้าถึงขั้นซื้อยกฟาร์มทีเดียว หกสิบ ตัว เพื่อพลิกขั้วรัฐบาล ยังไม่เคยมีมาก่อนในประวัติศาสตร์การเมืองไทย หัวหน้าพรรคบางคนที่เป็นตำนานนักช็อป ยังไม่เชื่อข่าวที่ปล่อยออกมา เพราะที่จะจ่ายเงิน หกพัน ล้านซื้องูเห่า คงมีแต่ควายเท่านั้นที่ยอมจ่าย แต่ก็อย่างว่าการเมืองไทยมักจะเกิดอภินิหารขึ้นได้ตลอดเวลา ก็ต้องจับตาดูกันต่อไปว่าตลอดเดือนกรกฎาคมจะมีอภินิหารทางการเมืองอะไรเกิดขึ้นอีกบ้าง ขอขอบคุณข้อมูลจากข่าวสด อย่าลืมกดติดตามหรือฝากคอมเมนต์ไว้ที่ใต้คลิปได้นะครับ ขอบคุณครับ